เสียงดังไปนิดครับเช้านี้ตื่นมาตอนเช้าๆอากาศ เย็นนะ เย็นเยือกฮะ ให้เขามาตัดต้น มะม่วงที่มัน แก่แล้วนะก็ตัดออกเพื่อจะ ปลูกใหม่ฮะ เสียงอาจจะรบกวนนะเดี๋ยวลองดูว่า อาจจะมองเห็นไกลๆอาจจะไม่ได้ยินเนี่ยตัดไปหลายต้นแล้วเมื่อวานตัดข้างหลังอะตอนนี้มาตัดข้างหน้าเนี่ย ต้นไหนที่มันคิดว่ามันไม่น่าจะเอาไว้ก็ให้เขาตัดไปเลยครับ ครับ
กี่วัน
วันช่วงบ่าย
ติดไหม
ฮะ
ติดไหม
ไม่ติดเลย
ดีแล้ว มาได้กี่วัน
ก็อยู่สักพักกันแหละ
อยู่มานานแล้วเนาะกรุงเทพ
ใช่ใช่ไม่ได้ทำงานแล้วไง ก็มาก็ แวะเรื่อยถ่ายคลิปมาเรื่อยๆเรื่อยๆไง
แล้วพี่กรณ์น่ะ
อยู่นู่นอยู่ทางศรีสะเกษอะไรทางนู้นนะ
บ่
เลยสุรินทร์ไปอีกอ่ะ
เขาไปหากินอยู่นู่นเอง
เขา
บ้านเขาอยู่นู่น
บ้านทางนู้นเขาอยู่นู้นบ้านเมียเมออะไรก็อยู่นี่นะเขายกบ้านเสร็จแล้วนี่
ใช่ใช่
เห็นว่างั้นนะ
ครับ บ้านเขา เคยไปเที่ยว
มันใช้อ่ะทุกวันนี้เขาไม่ได้ใช้น้ำประปาแล้วนะ
อู้แต่มันก็ต้องสำรองไว้อะลูกพี่ หนึ่ง ในปั๊มของเราใช้อยู่
อ่า
สมมติว่าปั๊มเราช็อต
ขาด
เสีย
เสีย
ช็อตปุ๊บเราใช้น้ำประปาต่อ
ไม่เราน้ำเยอะไหมในหนองน้ำผมไม่ได้เดินไปดู
ก็ปีนี้ก็เข้าท่าอยู่ ครับ
ข้อเสียอย่างน้ำมันไม่ไหลเข้า
ใช่
ตั้งแต่ขุดมานี่มันสูงกว่าไง
ใช่ใช่
มันไหลลงนี่หมดเลยเนี่ย
นั่นแหละ ไปทุ่ง
ขุดแล้วก็เอาดินไปถมปก ขอบ
ก็เนี่ยได้ข่าวว่าจะขุดอีกรอบแล้วเนี่ย
ใช่ทำเรื่องไปแล้ว
โอ้ยขุดได้ก็ไม่มีน้ำออกดอกขุดท่วมหัวยื่นมือผมยังมีแต่แปลกขุดจะถึงดินนู่น
เออไม่ ใช่ใช่
นอกจากเจาะบาดาลนั่นแหละ
ใช่ เจาะบาดาลแล้วก็เอาน้ำเข้าใช่ไหม
เอาเจาะบาดาล อยู่แล้วมันจะถึงน้ำน้ำมันจะ
ใช่ใช่
มันไม่มีออกหรอก
รถช่างนะ
ก็แสดงถึงความ สมัครสมานสามัคคี
โอ้รุ่นไหนวะเนี่ยมีทะเบียนด้วยธรรมดาที่ไหนอะ
ของชุมชนของเรานะครับ สำหรับ
มาตัดต้นมะม่วง
สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ หรือ
เนี่ย
ละแวกใกล้เรือนเคียงนะครับสำหรับวันนี้เรามี อาหารกลางวันเลี้ยงนะครับ
ก็มันเลย
ก็คือเราได้ทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็ ขอเรียนเชิญนะครับ ที่ยังไม่ออกมาก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ มาร่วมรับประทาน นำมา
หนอนกินหมดแล้ว
ชำระได้กับคณะกรรมการของเรา
ที่หน้าต้นมันถึงจะร่วง
ณเวลานี้นะครับ แล้วก็ยังมีเวลาอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ
หนอน
ครับสำหรับ
หนอนต้นมะม่วงเลยทำให้ต้นมะม่วงมัน
ทุกท่านนะครับที่อยู่
ตาย
ณตอนนี้ที่ยังไม่กลับหรือท่านที่ยังไม่ออกมานะครับ
ตัด
ก็ ขอให้ท่านได้มาร่วมรับประทานอาหารนะครับ
เสียงประกาศ
แล้วก็ อย่าได้เพิ่งกลับนะครับเมื่อรับประทานอาหารเสร็จนะครับผมก็จะมีข้อมูล
ตรง ศาลากลางหมู่บ้านนะวันนี้เป็นวัน พ่อหลวงก็เลยทำความสะอาดกัน
รายละเอียด ชี้แจงให้กับ
พัฒนาหมู่บ้านกัน
พวกเราทุกๆท่าน
เสียงเลยเข้ามาในคลิปด้วย
ได้ทราบเกี่ยวกับกิจกรรม
โดยโชเฟอร์หญิงขับ เอ้ยเอ้ยแรงเว้ยแรงให้ธรรมดา ไปละ
ล่างเลย คือมุนถูกสวิงแล้วของผม
ไปละปีนละ ดังตัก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 เลย ไปได้ทุกที่ที่มีทาง รถมันไหลอ่ะดีถ้าไม่ชน <laughs> ไหลเลี้ยวมาเลย มันไม่มีเบรกเหรอไม่มี อ๋อต้องอะไรหนุนล้อ <laughs> ตกใจหมดเลยรถ วิ่งเอง
มันรกเขาก็ให้ตัดเอา
ต้นนี้มันยืนต้นตายแล้วเนาะต้นแก่แล้วอะไรประมาณนั้นนะเนาะ
ก็ไม่ได้ดู
อืม อ๋อเราต้อง เรียกอะไรนะฝนตะไบ
ตะไบ เดี๋ยวมันตะไบก็มันมุด
<laughs> ตื้นเนาะ
เหมือนผ่านผักตก เร่งให้แกเสร็จนะเดี๋ยวก็ได้ ตัดอ้อยเลย
อ๋อไปตัดที่ไหนอ้อย
ตัดของตัวเอง ตัดของอิตาลีด้วยตัดของตัวเองด้วย
กี่ไร่อ่ะลุง
ของตัวเองก็8-9 ไร่
โอ้อ้อยปีนี้ราคาดีได้เนาะ
ครับ เพราะว่างั้นแหละยังไม่รู้เลยได้ยินแต่หัวหน้ามันบอกว่าตันละ 1,300 1,300ไม่รู้เท่าไหร่
อ๋อเห็นก็ว่าราคาดีอยู่
ว่าจะปลูกเพิ่มไม่ทันแล้วดินแห้งแล้ว ให้คนไปไถก็ไม่เห็นไปไถให้
หมดฝนแล้วเนาะ
ครับ แล้วเหลือ มันก็ยังไม่ได้ถอนด้วย สิแง่อยู่นั่นเลย
ไก่ชนทั้งนั้นฮะ ตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆผุหมดแล้ว ไม่ตัดก็ไม่ได้เดี๋ยวล้ม เนี่ยจะเป็นแนวนี้ฮะ
ចេះតែពោះលងដើមស្ដា កាត់អត់ស្ដា។
โอ้ย เป็นท่อนๆนะ มอดมันกินแล้ว เดี๋ยวมันจะล้ม ประมาณนี้นะ โอเคฮะคลิปนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็ตัดต้นไม้ ขอบคุณครับ